สวัสดีครับ กลับพบกับกับผม KuhakuPT นะครับ วันนี้ก็จะพามา แนะนำจะพูดว่าแนะนำก็ไม่ได้ครับ เพราะเรื่องนี้ก็ดังอยู่เรียกว่ามาพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วกันครับ เพราะว่า เรื่องนี้เป็น lightnovel ของคนไทยนะครับ สำนักพิมพ์พะโล้นะครับ ชื่อเรื่องว่าเกิดใหม่ครั้งนี้จะสร้างประเทศที่ดีได้หรือเปล่านะนะครับ เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่นะครับ จบภาคแรกแล้วก็ spin-off นะครับ ก็คือราชินีมือใหม่จะไขคดี ได้หรือเปล่านะนะครับ นะครับ เรามาดูเล่มหนึ่งกันก่อนนะครับ ก็จะมีชื่อผู้เขียนนะครับ ผู้เขียนเรื่อง ก็จะเป็นคุณ Starlet Night นะครับ แล้วก็ผู้วาดภาพประกอบเป็น คุณนาคนะครับ ทุกเล่มก็จะเป็นหน้าปกนะครับ นี่เป็นหน้าปกธรรมดานะครับ ทุกเล่มเลยเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีชื่อผู้แต่งประวัตินะครับ ว่าเคยเขียนเรื่องอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีคุณนาคนะครับ แนะนำประวัติคุณนาค แล้วก็จะมีนี่ครับหน้าสี่แนะนำตัวละครนะครับ ในหน้าแรกเป็นแผ่นพับนะครับ นี่ครับ แผ่นพับ ทุกเล่มนะครับนี่ครับ จะมีหน้าแนะนำตัวละครนะครับ เข้ามาข้างใน สำหรับรูปเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งก็นี่ครับคำนำสำนักพิมพ์ เล่มที่หนึ่งจะเป็นเล่มเดียวนะครับ ที่มีสารบัญนะครับ เล่มนี้ก็จะมี ยี่สิบหก บทนะครับ มีสารบัญเล่มอื่นรู้สึกจะไม่มีสารบัญนะครับ เล่มหนึ่งนี้เป็นเล่มที่มีจุดการพิมพ์ผิดพลาดมากสุดตัวหนังสือตัวเล็กนะครับ เวลาอ่านก็จะปวดตาหน่อยสำหรับคนสูงอายุหรือสายตาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีภาพประกอบข้างในนะครับ ภาพสวยมากนะครับ ภาพประกอบ แต่ผมว่าภาพประกอบมันน้อยไปหน่อยในเล่มแรกๆ ให้ดูภาพประกอบกัน แล้วก็ หน้าสุดท้ายนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของเนื้อเล่มนะครับ ปกหลังก็เป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีสปอยเนื้อเรื่องย่อของเล่มแรกนะครับ เล่มแรกก็ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จำนวนหน้าก็ ตกอยู่ที่ สามร้อยสิบ หน้านะครับ เล่มแรกจะมีจุดพิมพ์ผิดเยอะมากนะครับ เล่มที่สองก็ คล้ายๆกันครับ ข้างในปกดำ ข้างหน้าก็ปกธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็ มีหน้าสี แนะนำตัวละครเหมือนเดิม ตัวละครที่มีบทบาทในเรื่องครับ ตั้งแต่เล่มสองไปจะไม่มีสารบัญแล้วนะครับ ก็จะเข้าเนื้อเรื่องเลย ตัวสื่อก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าการพิมพ์ก็ดีขึ้นครับ จากเล่มแรกๆ เล่มแรกนะครับ พิมพ์ผิดเยอะ ภาพก็ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ สม สมศักดิ์ศรี light novel ชื่อดังของไทยเลยนะครับ ภาพหน้าคู่นะครับ อลังการมาก แล้วก็มีรายละเอียดเหมือนเดิม ข้างหลังก็เป็น ปกสีดำเหมือนกันนะครับ ราคาเล่มสองก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับ จำนวนหน้าคือ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบแปด หน้าครับ ต่อไปนะครับเป็นเล่ม สองจุดห้า นะครับ ถือเป็นเล่ม สองจุดห้า ไปก็ได้ เป็นราชินีมือใหม่จะไขคดีได้หรือเปล่านะนะครับ อันนี้ก็แต่งโดยคุณสเตอร์ไนท์กับ มิราเคิล ไฟเดย์นะครับ แล้วก็คุณแก้มนะครับ มาเป็นผู้วาดภาพประกอบนะครับ ก็ข้างในก็เป็นประวัติเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ ปกดำเหมือนเดิมนะครับ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่ตัวเอกของเกิดใหม่นะครับ ไม่ได้มีบทบาทมากเท่าไหร่ จะเป็น ราชินีของในเรื่องเกิดใหม่นะครับ มีบทบาทนะภาพสีหน้าแรกเหมือนกันนะครับ ก็ถือเป็น spin-off คือการไขคดีใน เรื่องนี้นะครับ ก็ทำมาสนุกสนุกอ่านสนุกดีครับเล่มนี้ แต่อันนี้เป็นภาพฝีมือคุณแก้มครับ ตัวหนังสือก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่อ่านเล่มนี้ก็ไม่ถือว่ามีผลกระทบอะไรต่อเนื้อเรื่องนะครับ แต่ก็ซื้อมาอ่านได้ก็ดีครับ ราคาก็อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ เล่มนี้ สามร้อย บาท จำนวนหน้า สองร้อยยี่สิบสาม หน้าครับ เดี๋ยวอยู่ข้างหลังเลยนะครับ เล่ม สองจุดห้า ครับ อ่า เล่มสามนะครับ เล่มสามครับ เหมือนเดิมครับ รายละเอียดหน้าปกแล้วก็ปกใน มีหน้าสีแนะนำตัวละครเหมือนเดิมครับ แต่เนื้อเรื่องจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับ เล่มสามนี้ ก็ให้ดูภาพในเล่มบางส่วนครับ ติดเลทครับ ติดเลท แบบเล่มสามนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ กับจำนวนหน้าที่เพิ่มมากขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบสอง หน้า พิมพ์ผิดน้อยลงนะครับ ถ้าเทียบกับคุณภาพในเล่มหนึ่งก็พัฒนาขึ้นทุกเล่มครับ ต่อไปเป็นเล่มสี่นะครับ เล่มนี้คือเล่มที่จบภาคแรกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปกใน แล้วก็มีหน้า สี แนะนำตัวละครครับ นี่ครับ หน้าสุดท้ายครับ แนะนำเรื่องเล่มสี่นี้ออกมาเมื่อปี พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เล่มสี่ ราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ กับจำนวนหน้าที่เพิ่มขึ้นจากเล่มสามอีกแล้วนะครับ เป็น สี่ร้อยแปด หน้านะครับ สำหรับขนาดของเล่มนะครับ ก็เป็น Pocket Book นะครับ เท่ากับหนังสือการ์ตูน ญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาสปอยเนื้อเรื่องกันสักนิดนึงครับ หยิบหน้าปกเล่มแรกมาอ่านก่อนครับ เดี๋ยวจะพูดในเรื่องอื่นๆคร่าวๆให้นะครับ ในหลังปกเล่มแรกครับ สปอยเนื้อเรื่องว่าในห้วงความตายของนาวิน เลขานักการเมืองที่ถูกฆ่าตายเพื่อเป็นแพะรับบาปของเจ้านายที่คอร์รัปชัน เขาคิดว่าตัวเองต้องตกนรกแน่ๆ กลับพบว่า ตัวเองได้ตื่นขึ้นในต่างโลก ที่ผู้คนมีหูและหางของสัตว์ ทั้งจอมเวทสาว หูจิ้งจอก ทาสเขาแพะและเจ้าหญิงหูสุนัขรายล้อม แถมยังได้มาอยู่ในร่างที่หน้าตาน่ารักอย่างกับเด็กสาว มันคงจะไม่วุ่นวายหรอกนะ ถ้าหากว่าประชาชนในประเทศนั้นไม่เรียกเขาว่าท่านเทวดา และขอร้องให้ท่านช่วยเหลือกษัตริย์ของพวกเขาด้วย งานนี้อดีตนัก นัก งานนี้อดีตเลขานักการเมืองจะต้องเข้าไปเป็นเบี้ย ให้คนอื่นอีกเหรอ เรื่องราวการสร้างเมืองของเขาจึงเริ่มต้นขึ้น เอาละครับ มาต่อที่การให้คะแนนนะครับสำหรับ ด้านรูปเล่มนะครับ ถ้าไม่มี ผิดพลาดอะไรก็ให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ครับ เนื่องจากเล่มที่หนึ่งนี่คือพิมพ์ผิดเยอะก็เลยหักคะแนนไปกับราคาที่สูงนะครับ แต่ก็ตัวหนังสือที่เล็กไปนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในรูปเล่มมีหน้าสีให้มี ภาพวาดสวยงามครับผม ฝีมือคุณนาคดีมากๆครับ ส่วนต่อไปเป็นคะแนนด้านเนื้อเรื่องนะครับ โอ้ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องชื่อดัง light novel คนไทยดังมากนะครับ ผมให้ไปอยู่ที่ เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ ตัดนิดหน่อยตรงที่ เลขาธิการนักการเมืองเนี่ย มีความรู้ที่เก่งมาก แบบบางอย่างก็ดูเวอร์ไปหน่อย แต่ก็ รับได้เพราะว่า ในเนื้อเรื่องก็บอกว่านาวินเป็นคนขวนขวายหาความรู้อ่านหนังสืออยู่เสมอนะครับ แล้วก็ มีเพลงดาบของยุโรปติดตัวนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สนใจที่จะซื้อนะครับ ไปซื้อได้ที่สำนักพิมพ์พะโล้นะครับ แล้วมาลุ้นติดตามว่านาวินนะครับ จะสร้าง ประเทศที่ดีได้หรือเปล่านะนะครับ แล้วก็จะสร้างอาณาจักรฮาเลมของเขาจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการพูดคุยและแนะนำเรื่องเกิดใหม่ครั้งนี้จะสร้างประเทศที่ดีได้หรือเปล่านะ เล่มหนึ่งถึงเล่มสี่นะครับ จบภาคแรกแล้วก็ spin-off นะครับ ราชินีนะครับ มือใหม่จะไขคดีได้หรือเปล่านะนะครับ เป็น spin-off อ่านฮ่าค่าค่าค่าเนื้อเรื่องนะครับ สองจุดห้า นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ แล้วมาตามเชียร์นาวินสร้างฮาเลมกันดีกว่าครับ ขอบคุณครับ